วิถียุทธ์คนเคาะยามแห่งต้าเฟิง ตอนที่ สี่สิบสี่ หลบหนี สองพี่น้องวิ่งออกจากตำหนักมหาปราชญ์ ไม่กล้าเดินตามเส้นทางใหญ่ เดินไปตามเส้นทางเล็กข้างสำนักศึกษาเข้าสู่ป่า วิ่งมาเป็นเวลานานจึงหยุดลง สวีชีอันมีลมหายใจสม่ำเสมอ สวีซินเหนียนกอดต้นสนประคองตัวต้นหนึ่ง หายใจหอบไม่หยุดเพราะออกกำลังอย่างหนัก ใบหน้าที่ขาวนวลจึงแดงก่ำกระชากวิญญาณผู้คน ตอนตอนนี้พวกเราจะทำยังไง สวีซินเหนียนตัดสินใจถามหยั่งเชิงน้องชาย ที่ทำสิ่งใดเป็นระเบียบแบบแผน เอ่ยขึ้นว่า เมื่อครู่ข้านับว่าช่วยแก้ปัญหานับพันปีให้แก่สำนักศึกษาหรือไม่ เขานึกไม่ถึงว่าสิ่งที่ตนเองปากพล่อยออกไป จะก่อให้เกิดปรากฏการณ์ประหลาดเช่นนี้ เพราะไม่แน่ใจว่าจะมีผลตามมายังไง จึงตัดสินใจหนีตามสวีซินเหนียนมา สวีซินเหนียนที่เหนื่อยหอบ พยายามสงบจิตใจที่เต้นรัว ด้านหนึ่งแค่นเสียงดังเฮ้ออย่างโอหัง กล่าวว่า อย่างมากเพียงสองร้อยปี สวีชีอันปลดถุงหนังบรรจุน้ำยื่นให้ สวีซินเหนียนรับมาดื่มอึกหนึ่ง กล่าวต่อว่า หากเป็นข้าที่เพิ่งเข้าสู่สำนักศึกษา จะแนะนำว่าให้อยู่ที่เดิม รอรับการสำนึกบุญคุณและกราบไหว้จากเหล่าอาจารย์ในสำนัก แต่ข้าในยามนี้เพียงต้องการจากไปโดยเร็วที่สุด เขาส่งถุงหนังคืนให้กับญาติผู้พี่ รออยู่ครู่หนึ่ง เมื่อเห็นอีกฝ่ายมีสีหน้าปกติไม่มีข้อสงสัย จึงทั้งรู้สึกผิดหวังและชื่นชม ที่ชื่นชมย่อมเป็นเพราะญาติผู้พี่มีสติปัญญา แตกต่างจากบิดาที่หยาบกระด้างของเขา นั่นทำให้สวีซินเหนียนที่เห็นตนเองสูงส่ง รู้สึกยินดีจากใจ ที่ผิดหวังเป็นเพราะไม่อาจแสดงความสามารถต่อหน้าญาติผู้พี่ ไม่อาจแสดงปมเด่นทางด้านสติปัญญา จริงอยู่ แม้ญาติผู้พี่จะแต่งบทกวีอลือลั่นหลายครั้ง แม้ว่าพี่ชายจะเขียนโศลกราวกับผู้เบิกภูผาผ่าปฐพีไว้บนหลักศิลา สวีซินเหนียนยังคงรู้สึกว่าตนเองมีสติปัญญาเหนือกว่าขั้นหนึ่ง หากไม่มีจิตใจเช่นนี้ คงไม่อาจกล่าวคำว่า หากฟ้าไม่ให้กำเนิดข้าสวีซินเหนียน ต้าเฟิงจะมืดมนอนธการไปชั่วนิรันดร์ออกมา สองพี่น้องเดินทะลุป่าไปอย่างรวดเร็ว มุ่งไปทางคอกม้าอย่างเงียบเชียบ จากไปโดยไม่ลาคือทางเลือกที่ดีที่สุดในยามนี้ หากสวีชีอันรั้งอยู่ที่นั่น สิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้าอาจเป็นการสำนึกขอบคุณจากสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ หรือถูกยกเป็นมหาบัณฑิต อาจเป็นไปไม่ได้สักเท่าใด นี่คือด้านที่ดี ส่วนด้านร้ายก็ชัดเจนยิ่ง สำนักศึกษาอวิ๋นลู่กับกั๋วจื่อเจี้ยนช่วงชิงการเป็นผู้สืบทอดที่แท้จริง หากสวีชีอันได้รับการสำนึกขอบคุณจากสำนักศึกษาอวิ๋นลู่ เขาก็จะถูกบัณฑิตจากกั๋วจื่อเจี้ยนเห็นเป็นศัตรู ขุนนางราชสำนักต่างก็เป็นคนของกั๋วจื่อเจี้ยน เพียงแค่คดีเงินภาษีก็ก่อเหตุเภทภัยไม่สิ้นสุดแล้ว เรื่องนี้ยังอันตรายและยุ่งยากกว่าคดีเงินภาษี ความคิดของฉือจิ้วตรงกับข้าโดยไม่ได้นัดหมาย สวีชีอันหัวเราะหึ่ๆกล่าวว่า ฉือจิ้ว เจ้านี่ช่างเจ้าเล่ห์จริงๆ ประเสริฐมาก น้องรองไม่ใช่บัณฑิตคร่ำครึ นี่อาจเป็นเพราะเขาเคยศึกษาพิชัยสงคราม หยาบคาย สวีชินเหนียนตอบโต้กลับ ก่อนกล่าวต่อว่า ขอเพียงพวกเราจากมาหลังจากเกิดเรื่อง เชื่อว่าสำนักศึกษาจะไม่กล้าประกาศออกไป และจะช่วยพวกเรารักษาเป็นความลับ เขาไม่กล่าวอย่างอื่นอีก เพียงเดินไปด้วยท่าทางครุ่นคิด แสดงถึงความสุขุมไม่ช่างพูด ที่ลานกว้างหน้าตำหนักอริยเมธี จ้าวโส่วผมดอกเลาในชุดผ้าป่าน พลันกระทำในสิ่งที่ผู้คนนึกไม่ถึง เขาหันหลังกลับ เพ่งมองไปทางด้านหลังสำนักศึกษา ไม่นานมหาบัณฑิตทั้งสามก็กระทำสิ่งเดียวกัน เพ่งมองไปไกลด้วยสีหน้าหนักอึ้ง องค์หญิงใหญ่รู้สึกอัดอั้นใจ หันมองตามไปด้วยสัญชาตญาณ ท้องฟ้ากระจ่างใส ไม่มีสิ่งใดเลย แต่แล้วพริบตานั้น ตาเนื้อ เห็นปราณพิสุทธิ์พวยพุ่งขึ้นฟ้า ทะลุถึงชั้นเมฆา เมฆขาวบนขุนเขาพลันแตกกระจายท่ามกลางสายตาผู้คน จ้าวโส่วหายตัวไปเป็นคนแรก จากนั้นมหาบัณฑิตทั้งสามก็สำแดงอิทธิฤทธิ์วิถีคล้อยตามวาจา เปลี่ยนรัศมีสามเสี้ยรอบตัวเป็นด้านหลังของสำนักศึกษา คิ้วใบหลิวขององค์หญิงใหญ่ขมวดเล็กน้อย ยกกระโปรงขึ้น เดินไปด้วยอิริยาบถงดงามสุดบรรยาย เพียงสัมผัสได้ด้วยใจ ที่ตำหนักมหาปราชญ์ เชิงเทียนล้มระเนระนาด เทียนไขไหลเยิ้ม ตำหนักใหญ่โล่งกว้าง อากาศบริสุทธิ์ราวกับสายลมวสันต์หมุนวน ร่างจ้าวโส่วพลันปรากฏขึ้น เขารีบกวาดสายตาไปยังทุกซอกทุกมุมของตำหนักใหญ่ สุดท้ายเพ่งสายตาไปที่หลักศิลาของมหาปราชญ์เฉิงที่ปริแตก นี่ แก้วตาที่คล้ายบ่อน้ำโบราณของอาจารย์ใหญ่ พลันบังเกิดระลอกคลื่นรุนแรง พิเคราะห์ถึงสาเหตุที่มีปราณพิสุทธิ์พวยพุ่งขึ้นฟ้าอย่างรวดเร็ว หลักศิลาประจำตำหนักปริแตก ปราณพิสุทธิ์ที่แฝงอยู่ในสำนักศึกษาอวิ๋นลู่สลัดหลุดจากพันธนาการ เอ่อล้นพวยพุ่ง จึงเกิดปรากฏการณ์เมื่อครู่ขึ้น ปัญหาคือ หลักศิลาของมหาปราชญ์เฉิงจะปริแตกเองโดยไร้สาเหตุได้อย่างไร ไม่นานอาจารย์ใหญ่จ้าวก็เข้าใจ สายตาของเขาถูกดึงดูดโดยหลักศิลาที่ตนตั้งไว้ในตำหนัก เขาอ่านเนื้อหาบนหลักศิลา รู้สึกว่าโลกทั้งโลกพลันเลือนลางจางหาย เหลือเพียงอักษรอัปลักษณ์เหล่านั้นประทับอยู่ในดวงตา ตราตรึงอยู่ในหัวใจ เป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในโลกยามนี้ อากาศบริสุทธิ์หมุนวนราวกับสายลมวสันต์อาบไล้ มหาบัณฑิตทั้งสามปรากฏตัวขึ้น กวาดตามองรอบตำหนักใหญ่ตามสัญชาตญาณ เมื่อเห็นหลักศิลามหาปราชญ์เฉิงปริแตก แก้วตาพลันหดลงโดยไม่รู้ตัว จู่ๆหลักศิลาแตกเองได้ยังไง ไม่ นี่เป็นเรื่องดี หมายความว่า ผนึกที่สะกดชะตาสำนักศึกษาอวิ๋นลู่เกิดความสั่นคลอน หลี่มู่ไป๋กำลังครุ่นคิด พลันสังเกตเห็นความผิดปกติของอาจารย์ใหญ่ เขาอยู่ในสภาวะคล้ายวิญญาณหลุดลอย จมอยู่ในโลกของตนเอง หลักศิลาแตกแล้ว ในยุคสมัยที่ไม่มีมหาปราชญ์ถือกำเนิด กลับมีผู้ที่สามารถสั่นคลอนหลักศิลาของมหาปราชญ์เฉิง จางเซินสบตาเฉินไท่แวบหนึ่ง ต่างมองเห็นความแตกตื่นและความเคลือบแคลงในแววตา จากนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นอาการผิดปกติของอาจารย์ใหญ่จ้าวเช่นเดียวกับหลี่มู่ไป๋ กำหนดหทัยแทนฟ้าดิน ลิขิตชีวินเพื่อทวยราษฎร์ สืบสานความรู้อริยปราชญ์ เพื่อสันติสุขตราบชั่วกาล จางเซินกล่าวพึมพำ พลันรู้สึกแตกตื่นไปกับปณิธาน ศักดิ์ศรี และความมุ่งมั่นที่แฝงอยู่ในประโยคนี้ รู้สึกขนลุกซู่ทั่วกาย โลหิตระอุอุ่นเดือดพล่านขึ้นกลางอก ฮึม นี่จึงเป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายพึงกระทำอย่างแท้จริง ริมฝีปากเฉินไท่สั่นระริก เป็นขุนนางพึงทำเพื่อทวยราษฎร์ เพื่อบ้านเมือง เพื่อมวลชีวิตทั่วหล้า ไม่ใช่เพื่อตระกูลหนึ่งหรือเพื่อคนส่วนน้อยเพียงไม่กี่คน ร่างกายมหาบัณฑิตผู้เลื่องชื่อด้านการปกครองสั่นเทาอย่างไม่อาจควบคุม กล่าวเสียงแหบว่า ปัญญาอันยิ่งใหญ่ ช่างเป็นปัญญาอันยิ่งใหญ่นัก หลี่มู่ไป๋สูดลมหายใจลึก สงบอารมณ์ภายใน กล่าวว่า ผู้ใดเป็นคนเขียน ทั้งสามคนมองไปทางอาจารย์ใหญ่จ้าวโส่วพร้อมกัน อาจารย์ใหญ่กักตัวสิบกว่าปี ทุ่มเทกายใจเพื่อล้มแนวความคิดของมหาปราชญ์เฉิง ในโลกนี้หากจะมีผู้ใดสามารถสร้างแนวทางการศึกษาใหม่ นอกจากเขาแล้วคงไม่มีผู้ใดอีก แต่ว่าเมื่อครู่อาจารย์ใหญ่อยู่กับพวกเขา อีกอย่างอาการของอาจารย์ใหญ่ในตอนนี้ยังได้บ่งบอกทุกสิ่ง สิ่งที่ตอบสนองกลับมาคือความเงียบงัน ผ่านไปเนิ่นนาน จ้าวโส่วค่อยกล่าวเบาๆว่า พวกเจ้าออกไปก่อน มีเรื่องใดไว้หารือกันภายหลัง จากนั้นกล่าวต่อว่า วิญญูชนพึงสำรวมวาจา มหาบัณฑิตทั้งสามโค้งกายคารวะ เดินเคียงบ่ากันออกไป ประตูตำหนักปิดลง รอบด้านเงียบสงัด จ้าวโส่วยืนสงบนิ่งเบื้องหน้าหลักศิลา ด้านหลังเป็นช่องหน้าต่างที่มีแสงตะวันลอดผ่านเข้ามา ผ่านไปเนิ่นนาน จ้าวโส่วจัดหมวกและอาภรณ์ให้เรียบร้อย กราบลงตรงหน้าหลักศิลา ด้วยพิธีที่ผู้เป็นศิษย์ปฏิบัติต่ออาจารย์ กล่าวว่า เช้าได้สดับธรรม เย็นตายก็ยินดี ในที่สุด องค์หญิงใหญ่ก็ยกกระโปรงเดินมาจนถึงหน้าตำหนักมหาปราชญ์ พบว่ารัศมีสิบจั้งรอบตำหนัก ถูกปราณรูปชามคว่ำครอบปิดกั้นภายนอกกับภายในไว้ นางไม่ได้ร้อนใจ ยืนรอที่เชิงบันไดตำหนักอย่างสงบ ราวกับบุปผาที่แย้มบานอย่างเงียบงัน ครู่หนึ่ง มหาบัณฑิตทั้งสามก็เดินเคียงกันออกมา สีหน้าหนักอึ้ง อาจารย์ทั้งสามสามารถบอกกล่าวได้หรือไม่ องค์หญิงเพ่งมองไปยังตำหนักที่อยู่ห่างออกไป องค์หญิงอย่าได้ถามเลย เฉินไท่โค้งคารวะ เรื่องนี้พวกข้ายังหาต้นสายปลายเหตุไม่ได้ องค์หญิงใหญ่ยิ้มเล็กน้อย ใบหน้าเปี่ยมราศีผู้สูงศักดิ์ยังคงสงบราบเรียบเช่นเดิม นางอำลามหาบัณฑิตทั้งสาม มุ่งหน้ากลับมายังเรือนที่ริมป่าไผ่ตามลำพัง สายลมภูเขาโชยพลิ้ว กระโปรงพลิ้วไสว ดูราวกับภูตแห่งขุนเขา หรือเทพธิดาลงมาเที่ยวเล่นในโลกหล้า ทหารสวมเกราะ ถืออาวุธ ยังคงยืนเรียงรายอยู่หน้าเรือนพัก นิ่งสงบราวกับรูปสลัก ราชองครักษ์สวมเกราะยี่สิบสี่คนนี้ คือหน่วยอารักขาของนาง ที่เชิงเขายังมีหน่วยคนเคาะยามอีกเจ็ดคน แต่เพราะสำนักศึกษารังเกียจเว่ยเหวียน จึงไม่อนุญาตให้หน่วยคนเคาะยามขึ้นเขา องค์หญิงใหญ่นำพาราชองครักษ์ลงเขาไปพบกับหน่วยคนเคาะยามทั้งเจ็ดที่รออยู่ริมถนนของทางการ กล่าวเสียงใสว่า สำนักศึกษาอวิ๋นลู่มีปราณบริสุทธิ์พวยพุ่งขึ้นสู่ฟ้า ตำหนักมหาปราชญ์ถูกปิดกั้น นำเรื่องนี้ไปรายงานต่อเว่ยกง ให้เขาคอยจับตาสำนักศึกษาสืบหาความจริงเรื่องนี้ หน่วยคนเคาะยามประสานมือรับสั่ง องค์หญิงใหญ่กล่าวต่อไปว่า สืบเรื่องคนผู้หนึ่งให้ข้า มือปราบอำเภอฉางเล่อนามว่าสวีชีอัน น้อมรับคำสั่ง